มาก็เลี้ยงน้องเลย ฮะ
ฮะ ไม่อยากเล่นน้องอ่ะ
ไม่ทำการบ้านแล้วใช่ไหม
อุ้ย
แล้วหันไปอีกที หันไปหาตัวชา
อุ้ย
อ้อนพี่ญาดา
โอเค โอเค
พี่ทักอ้อนพี่ญาดา เอาแต่พี่ญาดาจริงๆ
ทำไมต้องเอาแต่พี่ดาวทำไมไม่เอามามาบ้างครับ
เอาแค่ตอนให้กินค่ะ แค่นั้น
ทำไมจะเอาแต่ให้กับข้าวแล้วก็ขนม
เลี้ยงพี่ญาดาเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องก็ต้องเกาปุง
น้องไป
การบ้านก็ไม่ทำ ทำการบ้านเลย
แต่น้องอ่ะไม่ยอมให้ปล่อยมาม่ารู้ไหมเมื่อเช้าทำอะไรพี่ดาเกาท้องตอนพี่ดาตื่นแล้วแล้วพี่ดาไปเข้าน้ำและ
ยังไม่เสร็จ
ประตูเปิดอยู่พี่ดาลืมล็อกและ เฉาก๊วยกับชาหนูเข้าไปและพี่ดาก็ทำอย่างนี้และเฉาก๊วยก็ง่ายแล้วก็งับเลย
อืม ตลอดอะ
ทุกครั้งเลย